ปะติดปะต่อเรื่องไม่ค่อยได้ อืมนี่เด็กนักเรียนไง
เออ
เด็กนักเรียน มันไปโรงเรียนมา
เออ
กลับมา ได้เพื่อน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  ด่ากันเล่นกันไง
เออ
ได้คำว่า ควยมา <laughs> ได้คำว่าควยมา
เออ
สงสัยกลับมาถามพ่อเลย พ่อ ควยแปลว่าอะไร อ๋อพ่อว่า แปลว่าโทรทัศน์ลูก
เออ
อ่า
เด็กผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
เด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย
ควยแปลว่าโทรทัศน์ลูก เข้าก็เออ หายสงสัยไป
เออ
วันรุ่งขึ้นไปโรงเรียนอีก ไปโรงเรียนไปเพื่อนด่าอีก
เออ
ไอ้เหี้ยนะไอ้นี่ก็ไม่รู้จักไอ้เหี้ยแปลว่าอะไร
เออ
ก็มาถามพ่อเย็นกลับมาถามพ่อเหมือนเดิม
เออ
พ่อ ไอ้ ไอ้เหี้ยแปลว่าอะไร อ๋อ ไอ้เหี้ยแปลว่าเก้าอี้ลูก ไอ้เหี้ยแปลว่าเก้าอี้เขา อ๋อหายสงสัยแล้วไอ้เหี้ยแปลว่าเก้าอี้
เออ
วันที่สามไปโรงเรียนอีก
เออ
เออไปโรงเรียนอีก เพื่อนด่าด่าด่า เพื่อนว่าอะไรวะ พี่ก็นึกไม่ค่อยออก ไอ้เหี้ย
ไอ้นาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้สัตว์
เออ
เพื่อนบอกไอ้สัตว์
เออ
กลับมา เออเพื่อนด่าไอ้หน้าหีนี่แหละ
เออ
ใช่แล้วแหละเพื่อนด่าไอ้หน้าหีนี่แหละ เออ กลับมา กลับมาก็มาถามพ่ออีก
เออ
พ่อไอ้หน้าหีมันแปลว่าอะไรบอกอ๋อแปลว่าจานลูก <laughs> นี่วันหนึ่ง หนึ่งเดือนผ่านไปก็มีโครงการคุณครูมาเยี่ยมบ้านลูกศิษย์สิ
เออเออ
ครูก็มาถึงปุ๊บก็มาเข้าบ้านเคาะประตู
เออ
ป๊อก
เอาให้ดีนะ <laughs> เรียบเรียง
ฮะเอากำลังกำลัง กำลังนึกอยู่เอาเออ
เรียบเรียง
ต้องเรียบเรียงให้ดีเพราะว่าครูเคาะประตูป๊อกก็เปิดประตูมาเจอครูบอก
เออ
สวัสดีครับคุณครูเชิญนั่งไอ้เหี้ยนี่ก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดควยให้ดูส่วนแม่ผมกำลังล้างหีอยู่ในครัวครับ เออเนี่ยมันมันประมาณนี้ประมาณนี้ ก็พ่อเธอบอกไปแล้วไงพ่อบอกไปแล้วเออ ไอ้คำนี้ด่าว่าอะไรนี่ว่า
ไอ้ไอ้พ่อก็ไม่อยากให้ลูกไปลามกไง
พ่อไม่อยากให้ลูกลามกเออ
เออ
สวัสดีครับคุณครู เชิญนั่งไอ้เฮี้ยนี่ก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดครัวให้ดูส่วนแม่ผมล้างหีอยู่ในครัว โอ้ นี่แหละสอนลูกผิดมันทำให้ให้รู้ว่า
แน่นอนมา
เออ แน่นอนไหม
แน่นอนแน่นอน
ลองไปตัด
เรียงหน้านะนั่งไป
<laughs> เรียก
เล่าไปคำไป